สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอนสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพง ผู้พ่อกันเสร็จเก่าเสร็จเคยพี่น้องกับซอนน้องมวย บ่าวแม่นปลาลุง
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวแม่นในเด้อพี่น้อง
อยู่ไซบ่าวแม่นเขาตอนนี้
ฮะ
อยู่ไซตอนนี้
อยู่บ้านเจ๊อัมรา
เพื่อนเข้าปากปลาลุงเอ้ย กำลังปั่นเข่าปลาลุง มาปั่นเข่าเจมาล่าอะไรก็เฮามาค้นเข่าซอยเพิ่นปลาลุงเอ้ย หลังจากที่ไปค้นไปแก่เข่ากันแล้วเฮาก็มา เริ่มปั่นกันได้ปลาลุงเอ้ย แต่มารอรุ่นรอส้มกันว่าสิได้จักสอบปลาลุง อืมอายเพื่องปลาลุงเอ้ย ถ้าสิบ่ได้ยินเสียงบ่าวขวัญก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าเครื่องมันทำงานปลาลุง ใกล้สำเร็จแล้ว บ้านเจอำมาลาปะลุงเอ้ยหลายผู้หลายคน
สบายดีพี่น้อง
ลมมาปะลุงเอ้ย สังเกตปะลุง ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแลงปะลุงเอ้ย เฮาก็มาแต่พู้นแหละแต่สิบสองโมงพู้นแหละ รอท่ารถปั่นเพิ่นมาปะลุง มานำกันกับบ่าวหมู่ป้าลุงเอ้ย
สวัสดีพี่น้องฝากติดตามช่อง
ฝากเขาเบิ่งเขาส้มกันป้าลุง
บ่าวโม่พี่น้องเด้อ
บ่าวหมู่ป้าลุงแล้วก็ซ่องบ่าวแม่นพร้อมเนาะ อย่าลืมป้าลุงเอ้ยเขาเบิ่งเขาส้มกัน ส่วนทางนี้เขาก็ล่อป้าลุงล่อหมัดเขา อยู่ที่บ้านเจ๊อัมรากากี สนีแห่งทองทุ่งนาวสาร โอ้ยป้าลุงเอ้ย ปั่นเข่าพบพายุได้ป้าลุง ช่วงนี้ไปไสมาไสก็โอ้ยตกใจกัน เพราะว่า คนที่เกี่ยวเข่าฮะ ใจสิขาดแล้วป้าลุงเอ้ยพายุเข่าว่าซั่น ส่วนบ้านน้องมวยเฮาก็น้ำท่วมแล้วป้าลุงเอ้ย แต่บ่าวขวัญกับเมื่อบ่ได้ตอนนี้น้ำ กำลังบ้านพัง แถวเซ บ่แม่นรถใหม่แล้วบ่ป้าลุงเอ้ย เบิดไปเทียบร้อยเขาเจอำมาลา หน้าสิบหาให้ป้าลุงเอ้ย พอสิได้จักสอบก็มาเบิ่งมาส้มกัน ส่วนทางนั้นป้าลุงเอ้ย งัวร้อยกินก่อนเลยร้อยกินฟาง เครื่องใหม่ สังเกตไปที่เบาต้า เสร็จเป็นเรียบร้อยปะลุงเอ้ยเขาเจอำมาลา หน้าสิบสี่ให้ เฮาก็จะได้ค้นขึ้นเล่ากันต่อบ่
แม่บัดรอบที่ท้ายไปที่ตั้งมาเนี่ย ได้อยู่ค่อยชัดเจน เพื่อนเห็นว่า
เสร็จกันไปที่เรียบร้อยหน้าเจอัมรากากีปาลุงเอ้ย เฮาก็ว่างจากปูบอยแหละแล้วก็พากันพาวมาปาลุง พากันมาเกี่ยวข้าวซออันมา ค้นข้าวซอยเจอัมราแหละเพิ่นให้อยู่อัน ปั่นข้าวพร้อมเฮาก็ได้อยู่ปาลุงเอ้ย เฮาก็สิบ่ได้อันค้นนำเพิ่นดอกเพราะว่า คนงานนั่น เพิ่นเพิ่นหลายแล้วเฮาก็สิได้ ค้นข้าวขึ้นรถให้เพิ่นปาลุง ตะกี้ว่าสิค้นนั่นข้าวขึ้นรถสีให้เพิ่น เพราะคนงานรถสีเพิ่นน่ะมันหลายแล้ว เฮาก็สิได้มาค้นข้าวขึ้น เล้าให้เพิ่นบาดนี้ป้าลุง มารอลุ้นรอส้มกันหั้นแหละ นี่แหละพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ปั่นแล้วก็ มาฮอดนี่ก็สมมาพาควรและป้าลุงมาคอยกระเสลาคลิปแต่เพียงเท่านี้จังได้กับพ่อกันโอกาสหน้าป้าลุงเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมวยเช่นเก่าเช่นเคยป้าลุงเอ้ยสบายดี